สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Camry 2.0 G Extremo เป็นโฉม Minor Change แล้วครับท่านผู้ชมปี 2015 สีขาวมุกครับ รถคันนี้นะฮะตอนที่ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวสูงถึง 1,429,000 บาท แต่วันนี้วิสารออโต้คาร์ขาย 669,000 บาทเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ประหยัดไป 700,000 กว่าบาทเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเจ้า Extremo ปี 2015 คันนี้มีสภาพเป็นอย่างไร ในสไตล์ของเบียร์วิสารออโต้คาร์เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
ท่านผู้ชมและนี่คือโฉมหน้านะฮะของเจ้า 2.0G Extremo ปี 2015 โฉม Minor Change นะครับโฉม Minor Change นะฮะเนี่ยฮะไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์ครับท่านผู้ชมมีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับส่วนไฟเลี้ยวและไฟสูงนะฮะยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับไฟตัดหมอกก็เป็นหลอดไส้ครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้2ตำแหน่งนะครับทั้งซ้ายและขวานะฮะและตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ Toyota นะครับ ฝากระโปรงเนี่ยนะฮะก็จะมีคิ้วโครเมียมด้วยครับท่านผู้ชม นี่คือรถปี 2015 แล้วนะฮะกี่ปีล่ะ 16 17 18 19 20 21 22 รถ 7 ปีแล้วนะฮะท่านผู้ชม ฉะนั้นรถคันนี้ผ่านการเก็บสีเก็บรายละเอียดมาแล้วแน่นอนครับ ผมจะบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีเลย ผมก็โกหกแล้วฮะท่านผู้ชมนะฮะรถ 7 ปียังไงก็ต้องทำสีครับ แต่ผมจะพาไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับ ว่ามันเคยชนมาเคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำมาหรือเปล่า นี่คือใจความสำคัญที่ผมจะนำเสนอครับอ่ะ เริ่มจากเปิดฝากระโปรงเลยนะฮะท่านผู้ชม เปิดฝากระโปรงแล้วนะฮะดูความเดิมของฝากระโปรงก่อนเลยนะฮะเห็นไหมสติกเกอร์ยังคงอยู่เห็นไหมครับสันลอนต่างๆเม็ดอาร์คนะฮะเห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับนี่ลูกยางเส้นนี้ยังอยู่ ฉนวนกั้นความร้อนนะครับ แล้วมาดูตะเข็บนะฮะตะเข็บฝากระโปรงนี่ เอาเล็บจิก เห็นไหมครับเอาเล็บจิกจะเป็นรอยแบบนี้นี่คือฝากระโปรงเดิมครับท่านผู้ชมจากโรงงานนะฮะและขยับมานะครับดูตรงนี้ จะเห็นไหมฮะตาปั๊มโตโยต้านี่คือฝากระโปรงแท้ครับท่านผู้ชมแล้วมาดูที่น็อตยึดฝากระโปรงผ่านการแกะการถอดมาก่อนนะฮะผ่านการทำสีผ่านการเคลียร์สีมาก่อนนะฮะนี่คือเรื่องปกติของรถที่มีอายุ7 ปีนะฮะ แล้วมันถอดฝากระโปรงมาเนี่ยนะมันเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าดูตามผมไปเลยนะฮะดูที่แก้มด้านขวาก่อนนะครับ ไม่ดูซอกก่อนท่านผู้ชมมันต้องดูซอก ดูซอกเห็นไหมฮะเดิมๆสี พื้นเดียวกันนะฮะแล้วก็มาที่ซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะฮะเห็นไหมสันลอนเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะแต้มสียังอยู่และนี่คือแก้มขวา แกะดูนิดเดียว นี่ น็อตแก้มขวาเห็นไหมครับน็อตไม่ขยับเห็นไหม ไม่แกะไม่ถอดมาก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็ดูนี่นะฮะภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเห็นไหมฮะลูก ABS ต่างๆนะครับ แล้วทีนี้ใจความสำคัญว่าฝากระโปรงมันเคยแกะมาแล้วมันเคยชนมาหรือเปล่า ก็ต้องดูที่คานหน้าครับท่านผู้ชมนะฮะ คานหน้าเนี่ยบ่งบอกได้หมดเลยนะฮะว่ารถคันนี้ชนหรือไม่ชนนะฮะเพราะว่ารถเนี่ยมันเดินหน้าเวลาที่จะชนเนี่ยก็ต้องผ่านคานหน้าก่อนที่จะไปถึงห้องเครื่องเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ แกะไม่ยากครับท่านผู้ชมนะฮะมีหมุดไม่กี่ตัว แกะแล้วทีนี้มาดูคานหน้า เนี่ยคานหน้าเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะมีนี่สัญลักษณ์อยู่เนี่ย ตรงเนี้ย 9R เห็นไหมฮะ ไล่มาเลยนะฮะนี่คือความเดิมสีต้องเดิมๆแบบนี้นะฮะไม่เงาจนเกินไปเนี่ยแล้วมีตัวเลขตัวเห็นไหม เลข 9 นะครับแล้วนี่น็อตไม่ขยับเห็นไหมครับ กระเดื่องล็อกฝากระโปรงต่างๆน็อตไม่ขยับเห็นไหมฮะไล่มานี่แต่มี marking อยู่นะฮะก่อนไปนะฮะจะมีคานล่างอยู่นะฮะเป็นเหล็กกล่องสีดำโค้งๆ ส่องลงไปนะฮะด้วยสายตาไม่ชนแน่นอนท่านผู้ชมนะฮะ ไม่ชนแน่นอนต่อมานะฮะมาดูคานด้านซ้าย จะมีสัญลักษณ์อยู่ 9L เห็นไหม นี่คือความชัดเจนนะฮะไล่มาไม่ชนแน่นอนครับด้านหน้าไม่ชนแน่นอนทีนี้มาดูแก้มด้านซ้าย นี่แก้มด้านซ้ายนะฮะไล่มาเห็นไหม ไม่ขยับครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูที่เบ้าโช้ค ซุ้มโช้คนะฮะเห็นไหมเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะแต้มสี marking ยังคงอยู่ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะฮะตัวนี้เป็น VVTi นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม ฝาสูบเห็นไหมครับเดิมๆแห้งสนิทนี่สตาร์ทรถอยู่นะ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะท่านผู้ชม สภาพดีมากๆแล้วเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้เลยToyota Camry 2.0 GX Toyota Camry 2.0 G Extremo นะฮะสีขาวมุกปี 2015 คันนี้น็อตฝากระโปรงขยับนะฮะเนื่องจากทำสีนะฮะแต่ผมดูแล้วนะฮะอย่างละเอียดรถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับประกันครับผม มาถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชมเจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะเขาใส่แม็กลายใหม่มานะฮะ ผมอ่านจากลายแม็กนะฮะเป็นยี่ห้อเลนโซ่นะฮะท่านผู้ชมมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ ขนาดของยางก็ 245/45 R17 ขอบ 17 นั่นเองครับท่านผู้ชมส่วนปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ 31 ปี 2018 นะฮะดอกยางเนี่ยยังมีอยู่แต่ด้วยอายุของปียางนะฮะได้เวลาที่สมควรจะต้องเปลี่ยนครับท่านผู้ชมนะฮะ ขยับมานะฮะนี่มีโลโก้อยู่โตโยต้านะฮะ VVTi นะฮะนี่คือชนิดของเครื่องยนต์นั่นเองครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นสีขาวมุกนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสวยงาม มาถึงประตูนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะจะมีโครเมียมตัดขอบนะฮะที่ขอบกระจกเลยนะฮะก็ดูดีนะฮะดูสปอร์ตดีครับท่านผู้ชม มือเปิดประตูนะฮะก็เป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมกับระบบ smart keyless นะฮะอยู่ตรงนี้ สองขีดอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้ผมจะพาดูโครงสร้างของเจ้าคันนี้กันแล้วครับท่านผู้ชมเริ่มจากประตูบานแรกนะฮะดูก่อนเลย เอาเล็บจิก นี่ฮะความเดิมนะครับเดิมๆเป็นแบบนี้นะฮะไล่มาถึงชายล่างเอาเล็บจิกนี่นะฮะเห็นไหมครับเป็นรอยเล็บเลย ชัดเจนครับท่านผู้ชม กล้องแพนไปที่ซอกนะฮะ ซอกก็จะเห็นน็อตแก้มนะฮะไม่ขยับนะครับท่านผู้ชมน็อตบานพับต่างๆนะฮะเห็นไหม เดิมๆนะฮะแล้วก็แพนเข้าไปนะฮะท่านผู้ชมใต้ล่างนะฮะที่แป้น ใต้ที่วางเท้าครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะฮะเห็นไหมหัวน็อตต่างๆพรมพื้นที่ผมต้องเปิดดูตรงนี้เพราะว่า จะดูว่ารถคันนี้เคยลุยน้ำมาหรือเปล่าเคยจมน้ำมาหรือเปล่าเห็นไหมฮะเห็นหัวน็อตใสๆไหมครับ พรมพื้นนะฮะต่างๆนะครับไม่มีสนิม ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอนครับ เปิดดูกระดูกงูหน่อย นี่นะฮะเห็นไหมครับเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนนะท่านผู้ชม ไล่เรียงเลยนะฮะสวยงาม ดูด้านบนแล้วก็มาดูชายล่าง แกะ นี่ เห็นไหมครับเม็ดอาร์ค ชัดเจนเลยนะครับแล้วนี่สติกเกอร์ต่างๆนะฮะหมุดเดิมๆเห็นไหมฮะ หมุดเดิมๆนะฮะแล้วก็น็อตบานพับเห็นไหมครับไม่แกะ ตัวบนตัวล่างก็เช่นกันเห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยงาม บานต่อไปนะฮะ เปิดปุ๊บ นะฮะดูก่อนเลยนะฮะเอาเล็บจิก นี่เห็นไหมฮะเดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะฮะยันชายล่าง เห็นไหมครับสวยงาม มาดูกระดูกงู นี่ฮะเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ ชัดเจนนะไล่เรียงไปเลยนะครับดูด้านบนแล้วก็ ลงไปดูชายล่าง นี่ เห็นเม็ดอาร์คนะ ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมสวยงาม แล้วก็ใส่ให้สนิทเหมือนเดิม ถอดได้ต้องใส่ได้ มาถึงสะโพก มาถึงด้านท้ายรถครับท่านผู้ชม ด้านท้ายของเจ้า Camry Extremo นะฮะเห็นไหมก็มีโลโก้ Camry โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับด้านขวาก็ 2.0G นะฮะแล้วก็มีคิ้วโครเมียมเห็นไหมฮะคาดเลยนะฮะยันถึงไฟท้ายสวยงาม D4S นะฮะหัวฉีดแล้วก็นี่ Extremo ครับท่านผู้ชมมีเซ็นเซอร์กะระยะ ด้านท้ายให้อีก4ตำแหน่งนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ เปิดดูเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเปิดดูโครงสร้าง ฝากระโปรงก่อน นี่เดิมๆนะฝาท้ายเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ได้นี่ เนี่ยครับของแท้ของเดิมเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมแล้วดูร่องน้ำรางน้ำ เห็นไหม ไล่มาเลยชัดเจนนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน รอยเชื่อมเนี่ยนะฮะตรงหัวมุมเนี่ยต้องดูดีๆนะครับต้องให้เหมือนกันนะฮะทั้งซ้ายและขวา ต่อมานะฮะมาดูฝากระโปรงท้ายเห็นไหมครับที่เก็บสัมภาระ กว้างนะฮะใหญ่โตเลยนะฮะใส่ถุงกอล์ฟได้ใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบได้เลยครับท่านผู้ชม อ่ะ พรมพื้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพรมเนี่ย ก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะ ดูหลุมยางอะไหล่ครับ เปิดขึ้นมา แกะนี้ออก เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ล้อแม็กนะฮะล้อยางอะไหล่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะฮะนี่ เดิมๆนะฮะแล้วก็รถคันนี้ไม่เคยเจาะ ติดตั้งระบบแก๊สระบบใดๆมาก่อนนะฮะสวยงามแม่แรงแทบไม่ลงพื้นเลยท่านผู้ชมเห็นไหม อะไหล่ทุกตัวยังอยู่ครบ ดูความเดิมเห็นไหม สวยงามครับไม่มีติดตั้งแก๊สแล้วก็ไม่มีชนด้านท้ายแน่นอนครับคันนี้ สวยงามครับ มาดูด้านซ้ายแดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับเดิมๆนะฮะลงมาชายล่าง นะฮะเอาเล็บจิก เห็นไหมครับชัดเจน ฝั่งนี้น่าจะเห็นเม็ดอาร์คชัดๆนะฮะไม่ย้อนแสงเห็นไหมครับสีขาวมุก ไล่เรียงเลยสวยงาม มาชายล่าง เนี่ยฮะเม็ดอาร์ค ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมไม่มีโดน นะฮะ มา บานสุดท้าย เนี่ยครับเอาเล็บจิกเป็นรอยเลยเห็นไหมชัดเจนมาดูชายล่าง ลูกยาง เห็นไหมครับ ชัดเจนเลย นะฮะ ดูกระดูกงู เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมสวยงาม นี่ครับเม็ดอาร์ต เห็นไหมครับชัดเจนเลยนะฮะ ที่เสา B นะครับด้านซ้ายนะฮะแล้วนี่ แผ่นเพจนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับบ่งบอกวันเดือนปีผลิตนะฮะเลขเครื่องเลขถัง นะเห็นไหมเนี่ยปี 2015 นะครับชัดเจนนะฮะแล้วหมุดเห็นไหมเดิมๆไม่แกะไม่ถอดตัวบนอีกนะฮะนี่มอก.ยังอยู่เลยครับท่านผู้ชมสวยงาม ผมฟันธงเลยนะฮะ Camry Extremo คันนี้นะฮะ body ผมดูรอบคันอย่างละเอียดแล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนผมรับประกันระบุในสัญญาซื้อขายได้นะฮะเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการที่ไหนก็ได้หรือจะจ้างช่าง ที่มีความชำนาญในเรื่องของการดูโครงสร้างรถยนต์มาดูที่เต็นท์ก็ยินดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับประกัน ท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้า Toyota Camry Extremo นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยโทนสีดำเลยนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเบาะนะฮะพื้นแผงข้างประตูนะครับคอนโซลสีดำทั้งหมดเลยครับก็ นี่คือเอกลักษณ์ของ Extremo นะครับก็คือ จุดเด่นก็คือสีดำนี่แหละท่านผู้ชมนะฮะมันดูมีความสปอร์ตนะฮะดูหรูหรานั่นเองครับ ส่วนที่นั่งนะครับสไตล์ Camry ที่นั่งห้องโดยสารแถวที่ 2 ก็ต้องบอกว่านั่งสบายอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น legroom นะฮะหรือว่า headroom นะฮะเหลือๆครับนั่งสบายนะครับเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะฮะมีหนังรูนะฮะเห็นไหมฮะระบายความร้อน belt ยังสะอาดอยู่เลยท่านผู้ชม สภาพเบาะยังดีอยู่ครับท่านผู้ชมนี่คือหนังแท้จากโรงงานนะครับ แผงข้างประตูก็มีม่านครับสไตล์ Camry นะฮะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้กระจกเนี่ยนะฮะปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะ4บานเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะฮะที่แผงข้างประตูนะครับส่วนเบาะด้านหน้านี่ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้นะฮะคอนโซลแอร์นะฮะด้านหลังอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมหลังคาก็เป็นสีเทานะฮะสะอาดสะอ้านไฟส่องแผนที่ส่องหาของอยู่ตรงนี้ครับ และนี่นะฮะที่เท้าแขนนะฮะก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะนี่บุหนังนุ่มๆเปิดขึ้นมาก็วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ครับท่านผู้ชมและ ตรงนี้นะฮะสามารถที่จะเอื้อม ไปหยิบสัมภาระนะฮะไปหยิบร่มเวลาฝนตกได้นะฮะที่ท้ายรถนั่นเองครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะเป็น สีดำตรงนี้มีม่านปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะม่านหลังไฟฟ้าด้วยครับท่านผู้ชมนะฮะภายในสะอาดสะอ้านนะครับดูดีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปต่อกันที่ในตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับ ท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งใน Camry แล้วนะฮะในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับเบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังนะฮะสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมมีด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วนี่ ที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฮะที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมและนี่ที่เปิดฝากระโปรงหน้า นะฮะอยู่ด้านนี้เลยนะครับส่วนแผงข้างประตูนะฮะตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง4บานเลยนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับกระจกซ้ายขวานะฮะแล้วก็พับกระจกนั่นเองครับ ส่วนมาคอนโซลตรงนี้นะฮะนี่มีปุ่มกันลื่นไถลนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็นี่ blind spot monitor นะฮะเตือนเวลาที่เราจะแซงนะครับที่กระจกมองข้างจะมีสัญลักษณ์เป็นไฟสีส้มๆเตือนนั่นเองครับเวลาที่มีรถตามหลังมาติดๆนะครับและนี่ Parking Sensor ครับ แล้วก็นี่ช่องแอร์ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับขยับเข้าไปที่เรือนไมล์ครับท่านผู้ชมนะฮะก็สวยงาม เห็นไหมครับด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบนะฮะแล้วก็เกจความร้อนนะครับส่วนด้านตรงกลางนี่ก็จะเป็นจอ TFT นะฮะก็บ่งบอกว่าเกียร์อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับสถานะของรถเป็นอย่างไรแล้วก็เลขไมล์ด้านล่างนะคะรถคันนี้วิ่งมา 155,568 กิโลเมตรครับแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นนะฮะตัวเลขบ่งบอกความเร็วนะครับแล้วก็เกจน้ำมันนั่นเองครับท่านผู้ชม ส่วนพวงมาลัยนะฮะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงเป็น multifunction นะฮะ Extremo เนี่ยจะมี Paddle Shift ท่านผู้ชม ที่ต่างจากตัวธรรมดาเลยก็จะมี Paddle Shift นะฮะซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะครับปรับเกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยนั่นเองครับแล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะฮะมี cruise control อยู่ตรงนี้นะฮะ พวงมาลัย3ก้านในโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็แอร์แบ็กแล้วก็แตรด้วย เสียงแตรชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ โอเคครับเริ่มจากนะฮะเพดานก่อนเห็นไหมครับท่านผู้ชม สะอาดสะอ้านนะฮะมีรอย เจิมแป้งนิดหน่อยนะครับ ดีครับแบบนี้ไม่เลอะดีนะครับ ที่บังแดดนะฮะก็มีกระจกนะฮะแล้วก็มีไฟส่องหน้าด้วยนะฮะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับตรงนี้ก็ไฟเป็นไฟส่องแผนที่นะฮะที่ใส่กรอบแว่นนะครับกระจกมองหลังนะครับคอนโซลเป็นพลาสติกสีดำ นะฮะตรงนี้มีนาฬิกาบอกช่องแอร์2ช่องนะครับแล้วก็มีหน้าจอใส่ CD ได้นะครับตรงนี้เป็น navigator ได้นะฮะแล้วก็เป็นกล้องมองหลังได้ด้วยครับท่านผู้ชมนะฮะและนี่ก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะเก๊ะใส่ของด้านข้างใหญ่โตเลยครับท่านผู้ชม มีแอร์แบ็กด้วยนะฮะ แล้วก็ขยับลงมานะฮะเป็นไฟฉุกเฉินนะฮะอยู่ตรงนี้ เครื่องเสียงนี่เขาเขียนไว้ว่า JBL นะครับท่านผู้ชม ระบบทำความเย็นนะฮะแอร์ก็คือเป็นแอร์อัตโนมัติแอร์ออโต้นะฮะแยกอิสระซ้ายขวาครับท่านผู้ชมไล่ฝ้าต่างๆมีมาให้หมดนะฮะอากาศภายในอากาศภายนอก แล้วก็นี่ม่านหลังไฟฟ้าครับ ปิดเปิดอยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะครับคอนโซลเกียร์นะฮะก็เป็นลายไม้ครับท่านผู้ชมเปิดขึ้นมาก็มีช่อง USB นะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ power outlet นะครับแล้วก็ใส่เหรียญใส่ของได้กระจุกกระจิกนะครับแล้วก็นี่ เป็น soft touch เปิดขึ้นมาก็ใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำได้2ขวดนั่นเองครับแล้วก็เกียร์นะฮะหัวเกียร์เนี่ยเป็นลายไม้นะฮะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ6จังหวะนะครับท่านผู้ชม โฉม Minor Change แล้วเนี่ยนะฮะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะฮะท่านผู้ชมไอโฉมก่อนหน้านี้นะฮะปี 13 14 เนี่ยนะฮะจะเป็นแค่เกียร์ 4 สปีดเท่านั้นเองครับ และตรงนี้นะฮะที่โฉม Minor Change ให้มาก็คือจะเป็น นะฮะ Wireless Charger นะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้นั่นเองครับและนี่ที่เท้าแขนผมชอบนะฮะ Camry เนี่ยเลื่อนได้เป็นบุหนังนะฮะเลื่อนได้ เวลาขับรถผมชอบเท้าแขนแบบนี้นะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมาก็ใส่ของได้นะฮะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะใหญ่นะครับไม่เล็ก และนี่คือโดยรวมครับท่านผู้ชมภายในของเจ้า Camry Extremo นะครับปี 2015 คันนี้นะครับต้องบอกว่ารายละเอียดต่างๆนะครับภายในตัวรถยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานยังอยู่ในสภาพที่ดีครับท่านผู้ชม นี่คือรถอีกหนึ่งคันนะครับที่มีอายุ 7 ปีแล้วนะฮะแต่ ต้องบอกว่าภายในยังกริบอยู่นะครับขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมผมจะพาเจ้า Extremo คันนี้ไปทดลองขับนะครับ ว่าการขับขี่เป็นอย่างไรนะฮะอัตราเร่งเป็นอย่างไรนะครับอัตราบริโภคน้ำมันการสิ้นเปลืองนะฮะกี่กิโลลิตรเดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ ท่านผู้ชมเราจะออกถนนใหญ่กันแล้วนะครับ นี่ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผ่านหน้าเต็นท์วิสารออโต้คาร์แล้ว นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับท่านผู้ชมให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 167 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 199 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองครับ อัตราเร่งนะฮะ167 แรงม้าก็ต้องบอกว่าเหลือเฟือครับปูดปาร์ตได้นะครับ โอเคเลยนะครับช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วนะฮะ Toyota Camry ตัวนี้มีโหมด Eco ด้วยนะฮะการขับขี่แบบประหยัดนะครับท่านผู้ชม ส่วนอัตราบริโภคน้ำมันนะครับค่าเฉลี่ยนะครับในเมือง 11 กิโลเมตรกว่าๆครับประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรได้ครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็อยู่ที่เท้านะฮะของเรานะครับถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าเดี๋ยวแซงเดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวเคี่ยนเดี๋ยวแซงเดี๋ยวโยกซ้ายเดี๋ยวโยกขวาก็กินน้ำมันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าขับในอัตราเร่งคงที่นะฮะยิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งประหยัดครับท่านผู้ชมนะฮะช่วงล่างดีทัศนวิสัยในการมองดีพวงมาลัยจับแน่นกระชับมือเบาะนั่งสบายนะครับช่วงล่างผมฟังแล้ว ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาในห้องโดยสารนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะพวงมาลัยแน่นนะฮะ พวงมาลัยแน่นแล้วก็ช่วงล่างไม่มี SR SR นะฮะขึ้นมาในห้องโดยสารต้องบอกว่าช่วงล่างยังดีอยู่ครับท่านผู้ชม ลองอัตราเร่งหน่อย นะฮะ ลองช่วงล่างหน่อย นะครับ นี่จะ100แล้วนะ ติดรถคันหน้า ขับดีครับท่านผู้ชมนะฮะท่านใดหารถให้ลูกสาว หารถให้ลูกชายนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะท่านผู้ชมที่น่าสนใจนะครับราคานี้นะฮะถ้าเราไปซื้อรถป้ายแดงให้ลูก นะฮะหรือว่าให้คนที่เรารักก็อาจจะได้อีโคคาร์ นะฮะหรือว่ารถ ขนาดเล็กนะครับซิตี้คาร์ แต่ถ้าเป็นมือสองคุณจะได้ Toyota Camry เลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ราคา 600,000 กว่าบาทนะครับซื้อสดเนี่ยนะฮะก็จะคุ้มนะฮะหรือว่าถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ดาวให้เยอะๆครับ คุณใช้รถนะฮะผมมีความคิดว่าลูกค้าที่ซื้อรถมือสองแล้วได้รถขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะซื้อไป4ปี5ปีเบื่อ อยากจะเปลี่ยนใหม่ราคาหายไม่เยอะนะครับ ราคาหายไม่เยอะแกลบในการขาดทุนน้อยครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเดี๋ยวผมลองจ้ำตรงนี้หน่อย เห็นไหมนิ่งๆเลยครับท่านผู้ชม ช่วงล่างดี เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับอย่างที่บอกไปครับ เราขับรถใหญ่ก็ มีความมั่นใจนะฮะในทุกสภาพท้องถนนไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่นนะครับขับรถขนาดคัมรี่เนี่ยนะฮะอุ่นใจมั่นใจนะครับถ้าไปขับรถเล็กก็จะ มันวิววิวนะฮะท่านผู้ชม ผมขับรถขนาดใหญ่แบบนี้แล้วผมรู้สึกมั่นใจ นะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมแล้วรถคันนี้ผมรีวิวไปทุกจุดแล้วนะฮะ ท่านใดที่สนใจก็รีบเลยครับเบอร์ผม 091-557-7695 เบียร์วิสารออโต้คาร์อยากได้รถโทรหาเลยครับคุณมีโอกาสที่จะได้รถมากกว่ารถคันนี้อยู่กับผมไม่นานแน่นอนครับราคาแค่นี้เองนะฮะท่านผู้ชม ส่วนท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอแล้วไม่มั่นใจนะครับไม่เป็นไรแชร์คลิปนี้ออกไปนะฮะให้คนที่เขามีความรู้เรื่องรถยนต์มือสองให้เขาได้ดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนี้เป็นอย่างไรแล้วค่อยตัดสินใจได้ครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะนำเสนอด้วยความจริงใจ นะครับท่านผู้ชมมีแค่รถยนต์เท่านั้นนะฮะที่เป็นสื่อกลาง ที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำแล้วก็อยากให้คนที่หารถราคาประมาณนี้ได้ไว้ครอบครองครับคลิปวิดีโอนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปนั่นคือการรับประกัน ผมพูดอะไรไปซื้อรถกับผมก็บันทึกคลิปไว้เลย ผมไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ นะฮะคำพูดมันเป็นนาย ผมต้องการนำเสนออะไรที่มันตรงไปตรงมาครับผมต้องการสร้างชื่อในช่อง YouTube ให้เติบโตฉะนั้น ผมจะสร้างชื่อด้วยความจริงฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมขอบพระคุณมากๆครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ